การจัดการความรู้ Knowledge Management จัดทำโดย นายวิษณุพงศ์ รัตนขันแสง 513 เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า การจัดการความรู้ Knowledge Management KM หมายถึง การรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในตัวบุคคล หรือเอกสาร มาพัฒนาให้เป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนในองค์กร สามารถเข้าถึงความรู้ และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้ รวมทั้งปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะส่งผลให้องค์กรมีความสามารถเชิงแข่งขันสูงสุด การจัดการความรู้ คือเครื่องมือเพื่อการบรรลุเป้าหมายอย่างน้อย 4 ประการไปพร้อมๆกัน ได้แก่ วงเล็บ 1 การบรรลุเป้าหมายของงาน วงเล็บ 2 การบรรลุเป้าหมายด้านการพัฒนาคน วงเล็บ 3 การบรรลุเป้าหมายด้านการพัฒนาองค์กรไปเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ วงเล็บ 4 การบรรลุเป้าหมายของการเป็นชุมชน หมู่คณะ ที่มีความเอื้ออาทรระหว่างกันในที่ทำงาน ประเภทขององค์ความรู้ ความรู้ที่ฝังอยู่ในคน Tacit knowledge ความรู้ที่ชัดแจ้ง Explicit knowledge ความรู้ที่ฝังอยู่ในคน Tacit knowledge เป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ พรสวรรค์ หรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคลในการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ เป็นความรู้ที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดหรือลายลักษณ์อักษรได้โดยง่าย เช่น ทักษะในการทำงาน งานฝีมือ หรือการคิดเชิงวิเคราะห์ บางครั้ง จึงถูกเรียกว่าเป็นความรู้แบบนามธรรมความรู้ที่ชัดแจ้ง Explicit knowledge เป็นความรู้ที่สามารถรวบรวม ถ่ายทอดได้ โดยผ่านวิธีต่างๆ เช่น การบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทฤษฎี คู่มือต่างๆ และบางครั้งถูกเรียกว่าเป็นความรู้แบบรูปธรรม ขั้นตอน 6 ประการที่ควรดำเนินการกำหนดความรู้หลักที่จำเป็นหรือสำคัญต่องาน และองค์กรเสาะหาความรู้ที่ต้องการปรับปรุง ดัดแปลง หรือสร้างความรู้ให้เหมาะต่อการใช้งานของตน ประยุกต์ใช้ความรู้กับงานของตนนำประสบการณ์จากการทำงาน และการประยุกต์ใช้ความรู้แล้วมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ และสกัด ขุมความรู้ ออกมาบันทึกไว้จดบันทึก ขุมความรู้ และแก่นความรู้สำหรับไว้ใช้งานและปรับปรุงเป็นชุดความรู้ที่ครบถ้วน ลุ่มลึก และเชื่อมโยง ให้เหมาะกับการใช้งานมากขึ้น วิธีการจัดการความรู้เมื่อพิจารณาจากข้อกำหนดต่างๆ Multiple Requirements ตามเกณฑ์ APEX พบว่ามีประเด็นพิจารณาต่อไปนี้ การรวบรวมและถ่ายทอดความรู้ของบุคลากรการผสมผสานและหาความสัมพันธ์ของข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่การถ่ายทอดความรู้ที่เป็นประโยชน์ ระหว่างหน่วยงานกับผู้เรียน ลูกค้ากลุ่มอื่น ผู้ส่งมอบ คู่ความร่วมมือทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการการรวบรวมความรู้และถ่ายทอดความรู้ที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในการสร้างนวัตกรรมและในกระบวนการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ขอบ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ Community of Practice หมายถึง ชุมชนนักปฏิบัติ หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่รวบรวมกลุ่มคนที่มีความรู้ ความสนใจในเรื่องเดียวกัน มาร่วมแลกเปลี่ยน แบ่งปัน เรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ ร่วมกันประเภทของ Co-Helping Communities เพื่อแก้ไขปัญหาประจำวันและแลกเปลี่ยนแนวคิดในกลุ่มสมาชิก Best Practice Communities เน้นการพัฒนา ตรวจสอบและเผยแพร่แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Knowledge Stewarding Communities เพื่อจัดระเบียบ ยกระดับ และพัฒนาความรู้ที่สมาชิกใช้เป็นประจำ Innovation Communities เพื่อพัฒนาแนวคิด โดยเน้นการข้ามขอบเขต เพื่อผสมผสานสมาชิกที่มุมมองต่างกัน เครื่องมือต่างๆ ในการจัดการความรู้การศึกษาดูงาน Study Tour การทบทวนหลังปฏิบัติการหรือการถอดบทเรียน AAR การเรียนรู้ร่วมกันหลังงานสำเร็จ Retrospect เรื่องเล่าเร้าพลัง Springboard Storytelling การค้นหาสิ่งดีรอบตัว หรือศูนย์ซี่สาทกเวทีเสวนา หรือศูนย์ซี่สนทนา Dialogue เพื่อนช่วยเพื่อน Peer Assist การเรียนรู้โดยการปฏิบัติ Action Learning มาตรฐานเปรียบเทียบ Benchmarking การสอนงาน Coaching การเป็นพี่เลี้ยง Mentoring ฟอรัม ถาม ตอบ Forum บทเรียนจากความผิดพลาด Lesson Learning เวทีกลุ่มเฉพาะ Focus Group การจัดเก็บความรู้ในเว็บบอร์ด Intranet R 2 R การนำเสนอผลงานวิชาการในที่ประชุมวิชาการคู่มือการปฏิบัติงาน Standard Operation Procedure SOP การเล่าเรื่องพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น Coffee Meeting